ครับก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับการอ่านบทกวีสู่กันฟังนะ ในช่วงนี้ก็จะหันไปทางบทกวีที่เป็นท้องถิ่นหน่อยนะครับ เป็นผญา ผญาก็คือปัญญา เป็นคำอีสานนะครับ แปลว่าปัญญาในภาษาบาลี ปรัชญาในภาษาสันสกฤตนะครับ ก็แปลว่าข้อคิดอันลึกซึ้งคติเตือนใจอะไรประมาณนี้นะครับ หรือบทกวีอีสานก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นลาว กับคนอีสานเนี่ยจะมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันมายาวนานนะครับ คือมาตั้งแต่ก่อนมีประเทศไทยก่อนมีสุโขทัยเลยก็แล้วกันนะครับ สุโขทัยมาถึงปัจจุบันนี้แค่700กว่าปี แต่ดูเหมือนว่าหนังสือบางเล่มระบุความเป็นลาวเป็นไทยนี่มานานมากกว่า700ปีนะครับ900กว่าปีก็มีนะประมาณนั้นนิทานพื้นบ้านอะไรต่างๆเนี่ยมันมีคนเขียนไว้นะครับ แล้วก็อ้างอิง จากหนังสือได้หลายเล่มนะความเป็นชนชาติลาวและอีสานเนี่ยเชื่อมโยงกันมานะ ก็ ไม่ได้ห่างไกลกันมากนะครับลาวกับไทยมันก็ไทยน้อยเหมือนกันนะสายนี้นะครับ อันริมฝั่งโขงทั้งสองข้างเนี่ย มันก็เชื่อมโยงว่าทำกันนะครับ โดยเฉพาะ ไอ้ผญานี่พวกหมอลำหมอแคนอะไรพวกนี้ก็เชื่อมโยงกันอีสานกับลาวกับเหนือนะครับ เพราะฉะนั้นใน วันนี้ก็จะอ่านผญาบทที่ชื่อว่า เจ้าคือดอกจำปาเมืองลาว เจ้าคือดอกจำปาเมืองลาว หมายถึงผู้สาวนะครับ <laughs> ก็มักจะเปรียบหญิงสาวเหมือนดอกไม้เนาะอันดอกจำปาก็ อาจจะเปลี่ยนชื่อเป็นดอกลั่นทมแล้วแต่ว่าเขาก็นิยมเรียกว่าดอกจำปาเหมือนเดิมมันเป็นพื้นถิ่นดีนะครับ ก็คือสาวงามของเมืองลาวนั่นเองนะครับมาฟังดูว่าเป็นยังไงบ้าง แม่ยิ่งเล่าสาวหน่อย อยากหยอกอ่อยคนงาม ว่าวถามอยู่ใกล้ๆในหัวใจเจ้าว่างบอ อ้ายกืนเข่าข้าข้อเห็ดจลอตาข้าง เจ้าผู้คนไข้เอ๋ยกินอีหยังจังงามป่านนี้ สาวผู้ดีคนโก้อยากส่วนไปอวดโอ้อ้างอีแม่ ทักทายญาติพี่น้องทางบ้านคือสีมักน้ำสันดอกหวา แก้มอำทำแฟนไผ ปันใจให้อ้ายจักหน่อยแหน่ อ้ายอ่อนแอหลงมักเจ้าอยากนอนเฝ้าแม่นสุคืนคำแพงเอ๋ย ดอกจำปาเมืองลาว เป็นผู้สาวผู้ใดนอ อยากขอเมื่อนำเดไปห่วมหมอน ซ่อนเสือเห็นว่าอ้ายขี้ไล่กะหลงมักเจ้าผู้งามเด้อนาง คันบ่ได้ดีๆเป็นสู้กะบอตีล่าเอ้ย